กวางก็รู้จักข้ามตรงป้ายที่เขาให้กวางข้ามนะ <laughs> ข้ามตรงทางข้ามพอดี
โอเค
ทุกคนค่ะ ได้ฤกษ์งามยามดีเข้าป่า
พี่หนูลมโทรศัพท์อ่ะ
วันนี้มาป่ากับมะเหมี่ยวนะคะ น้องมะเหมี่ยวทำเพจด้วยนะ
ทำเพจค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นชื่อเพจให้ใต้คอมเมนต์นะ ไปติดตามน้องด้วย
เดี๋ยวมา
นี่ค่ะ เห็นน้ำหมากเยอะมากเลย แต่เราไม่เอานะคะ วันนี้เราเมิน เจอน้องละโงกค่ะ ขอเก็บไปก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปสำรวจที่บ้านอีกทีหนึ่ง แต่คิดว่า 100% เป็นละโงกที่กินได้นะคะ ทุกคนค่ะ เจอน้องแตรดำ อันนี้มะเหมี่ยวเป็นคนเจอ ไม่เยอะแต่ มันดีต่อใจ
มันดีต่อใจ มันดีต่อใจจังเลย
มันไม่เยอะแต่มันดีต่อใจเพราะว่า
มันดีต่อใจ
เราจะไม่เดินศูนย์เปล่านะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม
นี่ไงหนูเจอตะกร้าหนูแล้ว
มะเหมี่ยวมันจะล้มเนี่ยเห็นไหม ดูดิ มันเกิดนานแล้ว นี่
มันเกิดแต่มันไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไง มันไม่ได้น้ำ
มันไปกว่านี้ไม่ได้ไง
นี่
เพราะมันแบบ
มันไม่มีน้ำนะ ว้าย ดอกเล็กๆเต็มเลยนี่ขอบอก
หนูว่าหนู นี่ดีกว่า
ไอ้มะเหมี่ยวเอ้ย ดอกน้อยๆมันเต็มเลย
นี่ใช่ใช่ข้างหน้านะ นี่เดี๋ยวต้องดูดีๆนะ
ถ่ายติ บังคับให้น้องถ่ายคลิป <laughs> ว้าย ดอกเล็กๆเต็มเลยมะเหมี่ยว จำรูได้ไหมเนี่ย นี่
ไม่ใช่แล้ว
เอากว่าน้องจะตั้งกล้องได้โมเก็บหมดแล้วค่ะ
อย่าเพิ่ง
นี่ค่ะ โอ้โหเอาแบบ
เก็บเลยนะพี่
ชัด ชัดเต็มจอ วันนี้2คนไม่เอาเยอะนะคะ ตั้งเป้ามาว่าคนละ2 กระสอบ
มาสำรวจ
2กระสอบพะนะ
ไม่ต้อง หาสองไม่สอบแล้วเก็บทำมันเนี่ยนะ เอาไปเรื่อยๆเก็บไป
วันนี้มีเวลาถึงบ่ายสามพะนะ
ขอแค่ให้เราได้แบบ
เหมียวเอ้ย พี่เข้างาน5 โมง สู้ตาย ตัดขาไหม
นี่ไงนี่ถึงไม่มีเห็ด
คนเจอคนเจอค่ะ
โบเล่นะ
คนเจอ เราแย่งเขาเก็บ
ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็คงจะขึ้นนะพี่
ขึ้น ขึ้น เนี่ย เสียงฝรั่งเต็มป่าเลยค่ะทุกคน
ก็คงมาเก็บแต่ดำเนี่ยแหละ
ใช่ เพราะว่าเห็นลงอยู่ในกลุ่มอยู่ อันนี้น้อง
พี่โมไปทางนู้นเลยนะ
โอเค อ้อมต้นไม้นะคะ คนละทาง
ผมเก็บทางนี้พี่โมไปข้างหน้าเลยนะ
แบบนะ แบ่งโซนกันแล้วค่ะ จะมาหยุมหัวกันอยู่ในป่าไม่ได้นะ
อย่านะ
<laughs> มาด้วยกัน
เห็นไหม เห็นไหมเจอเห็ดลืมไม้แล้วเห็นไหมน่ะ
อย่า
อย่าลืมนะไม้นะ
นี่ค่ะ
ในนี้ล่ะ แม่เอ้ยเดี๋ยวไปตัดออก
ปิดแล้วก็เปิดใหม่เมียวปิดแล้วก็เปิดใหม่จะได้ตัดง่ายตรงนั้นอ่ะ
ใช่แล้วก็เอาออกใช่ไหม เพราะมันอยู่ท้ายคลิปพอดีเนาะ ต้องขอบคุณค่ะ ขามันไหม
โอ้ย
ต้องขอบคุณแฟนพี่นะเนี่ย ที่เขาบอกว่า ถ้าไม่ใช่เธอ เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะไม่ได้เห็ดกลับบ้าน
ใช่
ใช่
อย่าพูดอย่าพูด <laughs> สนามซ้อมจบ
สนามซ้อมใช่ไหม <laughs> สนามมีค่ะอ่ะมันออกไปอีกแล้วพอดี
ไม่เป็นไรสนามซ้อมไม่มีคำสุดท้าย ไม่เป็นไรค่ะ
ภาพนิ่งไปด้วย
ไม่ต้องดราม่าตัดขายเห็ดนะคะ เดี๋ยวไปตัดที่บ้านค่ะกลัวไม่มีงานทำ
ว้าวพี่ดูดิ
มือของไอ้มะเหมียว
ดูดิ
ปาด
ดูขายังแบบ
ยำโคตรอร่อยเลยนี่นี่อยู่นี่
สุดยอดเลย
ไม่ต้องตกใจนะคะตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์นะคะ <laughs> ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ โอ้โห ดอกเล็กๆเรา
โอ้โหพี่หนูไม่อยากเจอ
นี่ค่ะทุกคน เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว น้องดำค่ะ โอ้ยถูกใจอีแม่คัก ดำเอ้ย <laughs> กลับบ้านด้วยกันน้องดำเอ้ย
ยังไง
ข้างทางนู้นก็มี ดูดีๆนะใต้ต้นไม้เห็นไหม
โอ้
เพียบเอาเลยเหมียวเก็บ มากันสองคนค่ะ เป็นคอที่แบบว่า หากันจนเจอนะ
มาแต่เราก็หากันจนเจอ
<laughs> เป็นคอที่แบบว่า หากันจนเจอนะ ปัตติโทดำเอ้ย
แล้วกูอยู่ในป่ากูดีเลย
แก่เฝ้าป่าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเมือง นี่ ไอ้ที่มันเน่าไปแล้วก็มีเหมียวมันออกมาหลายวันแล้วเนี่ย แล้วก็ไอ้ที่ขึ้นใหม่ก็มี มาถูกจังหวะ ชื่อเขาน่ากลัวมากเลยนะคะ
เขาบอก
trompette
ทอมเป็ดเดลามอ
de la mort แต่ขอบอกว่ากินแล้ว อร่อย
ทอมเป็ดเดลามอ ทอมเป็ดอย่างเดียวก็ไม่นะ
ยังมีต่ออีก
โอ้โห เราแห้งเร็วมาก
ใช่ แค่ผึ่งไว้ก็แห้ง
เออ ผึ่งไว้ให้ก็แบบ อะไรนะ
ตื่นเช้ามาก็เริ่มจะแห้งแล้ว
แล้วเนี่ย เกิดตรงที่ตมอย่างเงี้ยก็ล้างยากเหมือนกันนะ
ลงไปลูก
ไปแล้วก็ ชื่นชมมันไปอ่ะ
มันมีความสุขเนาะ โอ้ปัดอยู่นั่นแหละจนเพื่อนพี่ถามนะบางทีอ่ะ อันนี้คือเห็ดขอนสนน้ำผึ้งนะคะ กินได้นะ ดอกใหญ่มาก ไม่รู้นางจะใหญ่ไปไหนนะ แต่ว่าโมไม่เอานะ วันนี้ยิ่งค่ะ ดอกบลู มะเหมียวเป็นคนเจออีกแล้วนะ ไกด์ของเราในวันนี้ เจ้าป่าเจ้าป่าพนา เมื่อกี้เจอ ฝรั่งเขาพาลูกๆเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเห็ดนะคะ <laughs> ความสุขของพี่บ้า
บ้าจริงๆ
ได้ไม่ได้เห็ดไม่สนนะขอให้ได้เข้าป่า เก็บเล็กผสมน้อย สองดอกสามดอก น้องเก็บอยู่ตรงนั้น เจอน้องอีกค่ะทุกคน อันนี้ดอกสวย น้องดอก เหมียวไปไหนแล้วไม่รู้ แม่เหมียวเก็บอยู่ข้างหน้านะคะ แต่มันหมกอยู่ในกอไม้ไง แม่เหมียวไปเก็บข้างหน้านะคะ โมบุกกอไม้ มันแอบ อยู่ใต้ กองไม้นะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆกำลังขึ้น อุ้ย นี่อันนี้สวย แบบนะถอนดังอื้อ <laughs> ถอนเห็ดทีนึงดังอื้อ นี่ค่ะ
อาจจะนั่งทำ พอสมควรเลย
หลังขดหลังแข็ง พี่เนี่ยยังไม่รู้จะได้ตัดตอนไหนเนี่ย วันนี้ ไปทำงานสงสัยจะคืนนี้ซะบ่
อะไรนะ
ทุกคนค่ะ เจอน้องแตร หนุ่มเอาแบบนี้เลยค่ะ ตึม นี่ มะเหมี่ยวเจออยู่ตรงนู้นนะคะ เอ๊ะ เงียบเลยนาง เดี๋ยวเราค่อยไปสมทบนะคะ ตอนนี้เริ่มจะแยกวงแล้ว เพราะว่าเห็ดเริ่มจะต่างคนต่างเจอนะคะ ก็ <laughs> หมาน เดินมาอีกแป๊บนึงก็เจออีกนิดนึงนะคะ มีเพื่อนไหมคะ ดู
ได้อยู่เนาะ
เห็ดขอนสน จะใหญ่ไปไหน ปานเห็ดผึ้ง นี่ แล้วให้ดูตรงนี้นะ ดอกกำลังตูมๆ สวยๆ เลย ดูขานาง เราหยิ่งนะคะ เราไม่เอา เราชอบน้องดำ ห่างค่ะ แต่ดีต่อใจ